ช่องเรามีระบบสมาชิกแล้วเริ่มต้นเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นใครที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถกดสมัครได้นะผมเข้ามาร่วมเป็นสหายร่วมรบไปพร้อมกัน รับสิทธิพิเศษก็คือสติกเกอร์ที่มีอันเดียวในตอนนี้สุดเท่นะครับผมมาเข้าร่วมเป็นสหายกันเยอะครับผม ว่าเป็นการเลี้ยงข้าวเช้าผม ให้ดำรงชีวิตต่อไปในแต่ละคืนวันอันแสนเลวร้ายในโลกใบนี้นะครับผม ถ้าใครชอบใจหรือชอบคลิปผมอยากสนับสนุนผมก็สามารถกด Super Thanks ตรงนี้ได้นะครับผม กดขอบคุณเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมในต่อไปนะครับผม เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน A Dusty Trip กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะไป สองหมื่นห้าพัน เมตรนะด้วยธรรมดานะผม เพราะมันมีของใหม่ตรงนั้นไม่รู้จะไปถึงเปล่าผมกับคลิปนี้ ก็ต้องไปรอลุ้นกันนะครับผมเริ่มต้นแล้วก็ไปกันเลยนะเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเริ่มออกเดินทางกันเลยครับผม เป้าหมาย สองหมื่นห้าพัน เมตรเดี๋ยวรถคันนี้ โอกาสมันน้อยมากที่จะไปถึงนะครับผมถ้ามันดวงไม่ดีจริงๆอ่ะ เพราะโอกาสเราตายระหว่างทางเยอะมากเพราะเกมอัปเดตอุปสรรคมันเยอะขึ้นนะครับผมทำให้ได้เล่นโคตรยากเลยตอนนี้ ขับไปงั้นผมเริ่มที่ร้อยเมตร ที่พันเมตรนะครับผมเจอบ้านแล้วนะหนึ่งพันเมตรเจอบ้านหลังแรกนะครับผม แวะก่อนเลยไปธรรมดาต้องมีน้ำมัน แต่ขอออยดีกว่าจะคุ้มสุดนะผมถ้าได้ออยอ่ะเฮ้ยมีถังดำสองถังอาจจะคุ้มอยู่ มันเปิดประตูไม่ได้ไหมเนี่ยอึ เฮ้ย โอเคได้แล้วมีระเบิดนะ ถ้าจะจัดการต้องใช้ระเบิดนะผมแต่ต้องเอาถังน้ำมันออกมาก่อนเดี๋ยวฝามันรั่วหมด เอาวางไว้ตรงนี้ เอ้ย <laughs> ต้องวางระมัดระวังนะผมระเบิดมันรุนแรงเดี๋ยวตามระเบิดอีกนี่ในทางนี้ก็มีออยนะ เอาไปหน่อยก็ได้เอาไว้ข้างนอกก่อนนะผม ออกมาสิพี่ อึบ มีพายุมาซะด้วย โอ้ยเจ็บแต่ไม่เป็นไร จุกเอาถังออกมาก่อนผม F O อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โหเกือบขีดแอบในรถแป๊บ เกือบนะครับผมรอพายุดับก่อนเข้าไปเอาอีกรอบนึง พายุดับแล้วครับผม ออกมาเก็บต่อ นี่ออยใช่ไหมโอเคผมมีออยนะมันจะมีออยสองถังด้วยข้างในนั้น วางไว้หลังรถก่อนแซดวางไว้ให้ผมออยหายาก ช่วงนี้อันนี้ด้วย เก็บไว้ อือ วางหน่อย แซดโอเคประมาณนี้ครับผม มีออยอีกถังนึงเดี๋ยวเข้าไปออยก่อนข้างหลังมีมีน้ำพอดีครับผมที่เปลี่ยนน้ำมีหม้อแปลงเปลี่ยนน้ำเก็บอันนี้ก่อนเหรียญ เก็บให้หมด โอเคครับผมเดี๋ยวผมฟาร์มแบบนี้แป๊บนึงนะเราไปกันต่อครับผม เอาจริงแค่บ้านนี้หลังเดียวน่าทำเราไปถึงหนึ่งหมื่นเมตรได้แล้วนะขาดแค่น้ำมันนะผมตอนนี้ ฟาร์มบ้านนี้เสร็จแล้วครับผมไปกันต่อนะเอาขึ้นผิดที่นั่งอีก <laughs> ขึ้นผิดฝั่งครับผม มาต้องไปฝั่งนี้โอเคเดี๋ยวไปมุ่งหน้ากันต่อครับผม ไป นี่ที่หนึ่งพันเมตรผมบ้านหลังแรกก็คุ้มมากแล้วนะเจอของดีเยอะเลยนะผม ตอนนี้เราขาดน้ำมันอย่างเดียวนะ ต้องไปหาน้ำมันมาเติมครับผม เดี๋ยวไปไม่ถึงน้ำมันเราไปได้ประมาณ สามพัน เมตรเอง หนึ่งพันห้าร้อยเมตรแล้วผมเจอปั๊มนะ ปั๊มร้าง ตรงนี้มีแก๊สแน่นอน จากสายนะผม จากสายปั๊มน้ำมัน เดี๋ยวจอดแป๊บ ไม่น่ามีถังแต่จอดก่อนนะผมลงไป ดูซิ นี่ผมมันต้องเอารถจอดรถใกล้ๆนะ ถึงจะมาเติมได้ มีซอมบี้อยู่สามตน มีปั๊มน้ำมันอยู่สี่อันนะผม เหมือนไม่มีถังนะ แต่มีเหรียญ ดูท่าแล้วต้องเอารถมาเติมจริงครับผม แต่จะเติมไม่ได้ ต้องจัดการพรุ่งนี้ก่อน เดี๋ยวหยิบขวานแป๊บ โอ้ย ขอหยิบก่อนได้ไหม F F โอเคได้มาแล้ว ถึงเวลา สะบัดจอ อื้อ เอาไปหนึ่งดอก เจ็บเจ็บเจ็บ ต้องเล่นแบบมีทักษะหน่อย ถอยหลังแล้วฟันนะผม อื้อ อื้อ น่าจะสู้กันอีกนาน ชึบ อืม ตัวสุดท้ายแล้วครับผม อื้อกว่าจะฆ่าได้แต่ละตัว ใช้เวลามาก อือ เรียบร้อยหมดสักที เดี๋ยวรถมาเติมน้ำมันนะผม ต้องจอดใกล้ๆนี่มีสายเติมอยู่ เป็นแก๊สนะผม มีสี่อัน สี่ถัง เดี๋ยวมาเติมผม ได้เก็บของแป๊บ อันนี้อย่าไปแตะนะถังนะเนี่ย แต่ทีหน้าเขียวมีเหรียญตรงนี้ไม่เสี่ยงดีกว่านะผม เดี๋ยวหน้าเขียว มีนี่มีหนึ่งลิตรคุ้มอยู่ ไงก็ต้องเติมผม เดี๋ยวไปไม่ถึงนะ ผมก็เติมจนมันเช้าแล้วนะผม จริงมืดไปแล้วรอบนึงอะ เติมจนเช้า สายไม่ถึงก็เติมอ้อมๆอย่างนี้เอาครับผม ได้ทั้งหมดสี่ลิตรนะ ดีกว่าไม่มีสักลิตรนะผม เกือบหมดละ เหลืออีกสายหนึ่งอยู่ตรงไหน น่าจะหมดแล้วนะ ผมเติมไปแล้วสายหนึ่งครับผม เดี๋ยวไปกันต่อเลยแล้วกัน ไปครับผม ตรงนี้มีปืนนะ ผมเพิ่งสังเกตนะผม แล้วก็วิ่งเอาขวานไล่ฟาดตั้งนานเชียว มีปืนก็ไม่บอก เดี๋ยวไปกันต่อครับผม ตรงนี้ได้มาแค่สี่ลิตรเองไม่เยอะเท่าไหร่นะ ยังไงต้องไว้ตามทางอีกครับผม น้ำมันไม่พอ แต่ออยกับน้ำเรามีเหลือเฟือนะผม แล้วก็ต้องหาอะไรมากันรถด้วย เดี๋ยวโดนปืนยิงเครื่องหายอีกนะครับผม โอเคจอดปึ๊บ โอเคเบรก ปิดไฟหลังรถด้วย สีเขียว เอาปิดแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมยังอยู่ เข้าไปใหม่ครับผม ปุ่มไหนไม่เนี่ยปิดโคตรมืดเลย ปุ่มล่างครับผม โอเคปิดละ ตึบ ปิดประตูรถ ดูสิลุงมีขายน้ำมันแก๊สไหม มีปืนนะ อันนี้ water น้ำ นี่แก๊สไหม โอ้แก๊สแล้วผมเจอแก๊สแล้วโชคดีมาก มีลุงขายพอดี ขอบใจมากลุง อันนี้น้ำเรามีเหลืออยู่แล้ว นี่ก็น้ำนะผม อุ้ย เครื่อง วี แปด กี่บาทวะเนี่ย น่าสนใจอยู่อะ เดี๋ยวลองดูครับผม กี่บาทครับ โอ้โห สองร้อยซื้อไม่ได้ละ เราน่าจะซื้อแค่แก๊สแล้วแหละครับผม ท่าทาง แก๊สแล้วไปกันต่อ แล้วก็เติมตรงนี้เลยแล้วผม แล้วก็ไปกันต่อนะ ไป เติมแก๊ส สองพันกว่าเมตรละ หลังจากที่เติมน้ำมันจากร้านลุงมานะ ถือว่ามาได้ไกลแล้วผม มีบ้านนะตรงนั้น มันจะเป็นบ้านที่ของไม่ค่อยมีนะ ผมจะข้ามกันหลังนี้ หลังนี้มันไม่ค่อยมีของครับผม เข้าไปตอนไหนก็ของน้อยๆ ไปหาบ้านตามทางข้างหน้าดีกว่าครับผม สองพัน ใกล้สามพันเมตรแล้ว อาจไปเจอที่สามพันเมตรหรือเปล่านะ บ้านหลังต่อไป หลังละพันเมตรเลยเหรอ โคตร แต่ก่อนบ้าน drop drop ง่ายกว่านี้ครับผม โอกาสเกิดง่ายกว่านี้นะ อัปเดตมาเล่นยากขึ้นนะผมว่า หรือผมคิดเองก็ไม่รู้ ปิดไฟแล้วยังมืดเออ อะไรอะอุกกาบาตลงโอ้โห ก็ไฟเราเปิดไม่ติดนะผมนี่ปิดไปเองเลยเพราะอุกกาบาตลงไฟเราเปิดไม่ติด น่าจะขึ้นสัญญาณอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ว่าผมเปิดไม่ติดแล้วตอนนี้อุกกาบาตลง มีบ้านไหมเนี่ยต้องแวะบ้านก่อน เออมีบ้านด้านหน้าครับผมไฟเปิดไม่ติดเดี๋ยวแวะก่อนตรงนั้นขอแวะหน่อยครับสามพันเมตรนะผมหลังละพันจริงด้วยบ้าน อุกกาบาตลงหวังว่าจะไม่โดนรถเรานะโดนอีกชิบหายเปลี่ยนล้อเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวเอาล้อนี้ไปด้วยไปเผื่อไว้ผมเปลี่ยนล้อแล้วนะ ล้อให้มันดูไฮเทคขึ้นนะผมโอเคไป มุ่งหน้าต่อไป แหวน สามพันเมตรละใกล้ถึงครึ่งทางแล้วครับผม ด้านหน้ามีบ้านอีกแล้วครับผมแล้วบ้านลอยแบบนั้นผมจะเก็บของไงอ่ะอ๋อเหมือนของอยู่ drop ด้านล่างนะ มีถังน้ำมันไหม ตัวโลดูเฮ้ยเหมือนจะมีครับผมถังสีแดงเมื่อกี้แวบๆมีแกก็ต้องไปเอาแหละ ปึ๊บโอ้ยใจเย็นบ้านลอยได้ โอเคเอาปืนไปครับผมน่าจะมีถังแก๊ส ได้มาแล้วครับผมเติมก่อนได้กี่ลิตร ปึ๊บปึ๊บได้เยอะอยู่นะเจ็ดลิตรละ แปด เก้า อุ้ยสิบลิตรกว่าเลยนะผม ได้เยอะมากโอเคเหลือละเดี๋ยวกลับไปเอาปืนก่อนทิ้งปืนไว้กลางทางนะผม บ้านลอยได้ เก็บโอเคเดี๋ยวไปข้างหน้าต่อผมมีร้านค้าด้วยด้านหน้ามีบ้านอีกแล้ว เดี๋ยวแวะหน่อยนะผม ปึ๊บวางปืนไปด้านหน้าแล้วไปกันต่อ ล้อเราเป็นสองข้างแล้วล้อใหม่สองข้างนะผมแต่ด้านหลังล้อเก่านะ ยังไปได้อยู่นะผมยังชิวอยู่ ที่ สามพันห้าร้อย เมตร ด้านหน้าถึง สี่พัน เมตรเลยไหมเนี่ยร้านค้า เดี๋ยวไปกันดูว่าผมขึ้นถนนไม่ได้ต้องรอรถแรงก่อนอือเก ต้องแวะนะผมร้านค้าช็อปเผื่อลุงมีขายน้ำมันอีกนะลุงครับผมมาซื้อน้ำมันมีไหมลุง น้ำมันนะ ผมอยากได้น้ำมัน ปึ๊บคันโยก อีไป มาที่ช็อปลุงขายอะไรบ้างครับ อ่าฮะอันนี้น้ำเปล่าแก๊สกระเทียมพิซซ่า แล้วอันนี้อะไรอ่ะ รีโมทอะไรอ่ะเดี๋ยวลองกดดูครับผม ฮะ What ผมเล่นต้องนาน